อะไรต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่กับผม e_lastgamer เช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Rainbow Six Siege เช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ท่านก็มีท่านก็อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าลงแรค์รายวันจริงจังเกมมิ่งซีซั่นที่2นะครับผม part นี้เป็น part ที่ 8 แล้วนะครับผม ซึ่ง part ที่ 7 ก็เห็นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าผมชนะนะครับผม ก็คือตอนนี้สกอร์ที่ชนะก็คือ ชนะ 4 แพ้ 3 นะครับผม ซึ่งเป็นไปได้อีก 3 ตาที่เหลือ ผมก็ต้องชนะให้หมดเพื่อที่จะได้ rank ที่ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็เพื่อไม่การเสียเวลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจ e_lastgamer และทางช่อง YouTube e_lastgamer ด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์พร้อมกันแล้วก็ไปชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เลย ไป
เอาเขียดไง
เขียดมันก็เจาะได้อยู่ดีไงเพราะว่ามันมีแทชเชอร์ทำลาย
ก็ปาซ้ำได้ปะ
จำไม่ได้ละ
มันปาซ้ำ
ปาซ้ำได้
ก็
มันมี delay ไง
ลองดูเจ้าหน้าที่
มันมี delay ไง เขียดมันมี delay ไงถ้ามึงปาเสร็จปุ๊บแล้วมึงปาเขียดอีกทีหนึ่งมันมี delay ไง
มันก็ปล่อยให้มันเจาะ แล้วก็รอตั้งรับเอา ตั้งรับเอาปะล่ะ
อ่า
ก็ได้งั้นก็ต้องเอาพวกที่ตั้งรับมาดีๆอ่ะพวกเนี่ยมิล่าก็ได้
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวนี้ เนี่ย
มิล่าวางรอเลย
ต้อง
จบ
ถ้าเกิดผมเล่นมิล่าต้องมีคนเฝ้าหลังให้ผมด้วยนะ
จะให้ก้าวเป้าหลังให้
เออ เออเดี๋ยวนี้อยู่หลังเลยอ่ะ
แล้วก็
จัดไป
ไอ้นัดกับ
มีโล่ปะวะ
นัดไอ้เจนไอ้นัดกับไอ้เจนก็ขึ้นไปแฮท
แล้วจะกลับดีกว่ามั้งไม่ต้องรอหมอ
Secure the bombs.
ตรงน่าจะเข้าทางเดียวไม่ใช่เข้าทางนี้กับ
มิล่าทิก
เข้าทาง
มิล่าทีกว่ะ
จะให้ไปแปะมิล่าเอาข้างหน้าเหรอ
Be advised, Op 4 has found a bomb.
ตรงนี้ฟอนต์ไหม เจาะว่าเจาะว่าเจาะเจาะเจาะว่า
อันไหนพี่ อันนี้เจาะ
อันนี้เจาะใช่ไหม
เออ
เอานะหลบหลบหลบ
เจาะเลย
เอาตรงไหนฟอนต์บ้างตรงไหนฟอนต์บ้าง เนี่ยฟอนต์ป่ะ
ฟอสฟอสฟอส
โอเค เอาฝั่งนี้ก็ถูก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 นะ
10 seconds. 5 seconds left.
ขอเล่นฟอนต์แล้วจ้าข้างหลังจ้าในฟอนต์หมดแล้วจ้า
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
เฮ้ยเดี๋ยวหลังคุมยากเพื่อนต้องมีเลน ฟอนต์
C4 deployed.
อ่ะแปะเอาแปะไว้แค่ดูนะพี่อันนี้ข้างหลังอะ ไม่ได้เลนนะ
เออเดี๋ยว
ขวามาพี่นัท
เฮ้ย
อือหือ
หลังเข้าอ่ะ
เฮ้ย
หลังเข้า เจ๊เคลเจ๊ คาวเข้า
One friendly
เฮ้ย
เว้ย
operator remaining.
เมื่อกี้มันโดนยิงจากข้างหน้าเหรอวะ
ยิงกันเองด้วย
Mission failed. All friendlies were eliminated.
แปลกๆพ่อไวยังวะ ไอ้นัททั้งมึงอะพูดเป็นลางไอเวน
อ่ะกูรู้แล้วมีแผนแล้วเล่นห้องเดิมกูเล่นเขียดต้องมีคนหนึ่งคัสเซิลคนหนึ่งมิว
กูขอโทษนี่
แล้วก็เจคเกอร์ คัสเซิลมิวเจคเกอร์เขียดมิล่าหยิบมา
พี่ไปเล่นมิล่าแล้วกันแต่ผมเล่น จะเข้าก็ได้เอ้ยหรือพี่เจนจะเล่นอะไร
เจนก็เขียดมาแค่นั้น
เจ๊วายจัดเลย
เพราะมันบุกเข้ามาทางข้างหลัง ตรงตู้เกม
ตอน นี้น่าจะไม่เข้าทางเดิมหรอก
Secure the area. Keep the bombs protected.
Calibrating.
เฮ้ยลงฟอนต์นะจ๊ะ
All set. Now you see?
Down to 10 seconds.
ประตูอ่ะปิดให้หมดเลย แล้วก็มิวไปวาง
ไม่
แล้วก็มิว
เปลี่ยนนะ
5 seconds.
ไปวาง มิวปิดเลย มึงไล่ปิดประตูก่อนเลยก็อันดับแรกอ่ะ
Bomb location secure.
ประตูหลังด้วยประตูหลังด้วย
เดี๋ยวกูปิดข้างหลังก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยให้นัดมันเอามิวมา
กูปิดหลังปิดหลัง
แล้วตรงเนี้ยเรดฟอร์ตรงเนี้ยไม่เหลือแล้วเหรอ
หมดแล้ววะ ไฟฟ้าก็หมดแล้ว เป็นไงปะ
Op 4 has located a bomb.
จอแล้วจออีกแล้ว
ปาเลยเจน ไม่ทันละเฮียเทเชอร์
ปาก่อน ปาไม่ทันช้า
Op 4 located a bomb. Protect it.
โอ้โห
หลัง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 
หลัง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 
เนี่ยมันยิงมาหมดมันรู้เลยว่ะ
โอ้โหดูแม่งดิ
ก็แปลก
Friendly, last operator standing.
โอ้ยที่เล่นยากสัสๆเลยอะพูดเลย
ๆ
All friendlies were eliminated.
หวา
Mission failure.
แม่งไวมาก
ไวมาไวมาเล่นรัด
ห้องครัวไหม
ต้องห้องครัวแล้วล่ะจริงๆ แต่จริงๆ
แพ้ด่านนี้
เราย้ายห้องเว้ย
ด่านนี้เราแพ้แต่จริงๆด่านนี้เราแพ้จริง
เราย้ายห้องไปเลย
ย้ายต้องย้ายไป
ครัว
ห้องครัว ห้องครัว ขอฟอส กูเล่นเองก็ได้ฟอส กับดักเยอะๆกับดักเลยอะ
มันแบนบัณฑิตก็จบแล้ว ว่ามันน่าจะแรงเลิศเลิศกันแล้วแหละนะ
ก็ไม่รู้อะแต่ว่าตอนนี้มีแค่นัดคนเดียวไงที่เงิน
เนี่ยพอพี่นัทไปแอบไปเล่นแรงมาไง
อืม
โอ้ยเมื่อย
Secure the area. Keep the bombs protected.
We are all set. Bench deployed.
เดี๋ยวไปก่อนไปผมไปจอดนี้จอหน่อยปะ
Op 4 located a bomb. Protect it.
มีซองปะไม่มีอะ
ใครใครเล่นลูกซองอะไม่มี
เดี๋ยวกูหลบออก
Bomb location compromised.
Setting up.
Down to 10 seconds.
ไม่ใครแปะ skill อะไรไว้ตรงหลังไอ้นี่ไปเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
Laying out the welcome mat.
5 seconds.
อ๋อ อ๋อ
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ได้นะถ้าสมมติว่ามีใครดักได้นะได้ทีหลายตัวเลยอะ แม่งมาด้วยกันหมดเลย
ตรงนี้เหรอวะ เนี่ยเฮีย มันยิงเหมือนรู้เลยว่ะ
Laying out the welcome mat.
แม่ง อาจจะเจอแฮกก็ได้ไอ้เหี้ยใครจะรู้
นี่ปะนะ ไม่แน่ใจ
เหี้ยมันแตกไอ้มันแตก มา ยาก
ห้องพี่ไปอ่ะ โอ้ยโอ้โหรู เอเวนาตาย
เหลือข้างข้างข้าง
โอ้โห
ไหน
เฮีย
เหรออยู่ไหนเพื่อน
เอ็ดอยู่ข้างนอก เอ็ดโลนะ
รอกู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 รออยู่
กล้ารอ
One friendly remaining.
เฮ้ยเนี่ยดูดิเห็นป่ะมึงเห็นป่ะ
บันไดเลย
เข้ามาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันยิงเหมือนรู้อ่ะ
โดนฟอสเหรอ
ออกมาข้างหน้าเหรอวะ
ซ้ายนะเจนระวังนะ
ไอ้เหี้ยงงเลยกูไอ้สัส
ประตูซ้ายประตูข้างหน้ามึงแต่ซ้ายอ่ะ
Op 4 has placed a defuser near a bomb.
ปล่อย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 
Destroy it.
ตามเสียงไป
มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเพื่อน สองตัว ไปขวาดิไปขวาดิเจนอย่ามาซ้ายดิมันเล็งอยู่ นอนอยู่ข้างหลัง นอนอยู่นอนอยู่เจนมันนอนอยู่
แน่นอน เอ้ยจ้ะ จบแล้วเพื่อน
เหี้ยอะไร
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ไม่เห็น
เดี๋ยวมาดูนะดูดูดู นอน เห็นปะ
น่ะมันโดนเหยียบฟอสคนหนึ่ง
ไอ้ที่น่าจะฟอส ไม่ไม่ไม่สวยสวยละ
เราบุกบ้างเฮีย
เหี้ยห้องแม่งแบบเหี้ยจัดอะ
แต่มันเล่นดีจริง ถ้ามันไม่แฮกนะเล่นดีมาก โคตรเจ๋งอะ
กูขอส่องหน่อยดิเลเวล330 139
เฮ้ยแค่ พี่นัทกูมาแล้วว่ะ
107 52
อะไรวะ
อะไรอะ
106 100 100 126กูว่าไม่ใช่ไว้เฮียมันเวลร้อยกว่าๆแค่นี้มันไม่น่าแบบ
คลิกลี่ คืออะไร
เก่งกล้าสามารถขนาดเนี้ย
ใต้ดินมาเอาตัวจอมา
อาจจะเก่งก็ได้
เก่งแปลกๆอะ
มันเก่งเกินจริงๆเพื่อน
คือแบบมึงจะรู้ขนาดไหนว่ามึงอยู่ตรงไหนบ้างโดนในห้องก็ไม่มี
มัน เชี่ยกูว่าแฮก เราเจอแฮกแล้วว่ะเพื่อน ไอ้เชี่ยเวลร้อยร้อยนิดๆมันไม่น่าขนาดเนี้ยจริงๆนะ
Need to use your drone to locate a bomb.
ไม่ควร เราไม่น่าจะ smurf ด้วยจริงๆ
อ๋อ ถ้าจะ skill play ดีนะ กลัวปะ
ใต้ดินมันไม่เล่น
เชียร์มันกลัวจ้ะ
ห้องครัว
มันยังไม่เล่นใต้ดินเลย
มีมิ้ว
skill play โหดจัดเลยครับพี่
Your drone has found a bomb.
ขึ้นไปล่าลมกับกูหน่อยขึ้นไปล่าลมชั้นสองฟิวด้วย
10 seconds before insertion.
ไปเกิด
มีตัว
ที่เดียว
5
อยู่
กันนัดอ่ะ
seconds to go.
ข้างบน
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
นัดจ๋าโทษหน่อยจ้ะ
มีตัวอยู่ห้องเนี้ย
นัดจ๋าโทษหน่อยจ้ะ น้าโทษก่อนน้าโทษหน่อย
ออกไปทำไมวะ
มีตัวใกล้
รู้เลย
เฮ้ยไปไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี เสียดาย
ไม่โดนอยู่
ไม่โดนเฉยว่ะ ไปใกล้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 นี้มี ไอ้ปลาดบห้องน้ำก่อน
มาเจาะเลยดีเกตอะดีเกตมันต้อง
ไอ้ปลาทุบ หน้าต่างห้องน้ำ
เลย
ทุบหน้าต่างห้องน้ำหน่อย
ฝั่งเจาะได้ด้วย
มีปะ
เข้าไปแล้ว
ผมต้องอ้อมไปวะ
เจนมาอ้อมมาเจาะของพี่มา แคปไม่รู้อยู่ไหน แล้วพี่ก็เจาะได้
ข้างบนนี่สแกนกับใครอ่ะ
แคป
เสียงใครถึงเวอร์
นี่อย่างเงี้ย
เจนเจาะซ้ายดูหรือยัง
จอดแล้ว
ซ้ายเนี่ย
ยิง ยิงยิงนี่ให้ไปไหน
ซ้ายเนี่ย ซ้ายในห้องอ่ะ
มีตัวนะตรงเนี้ยเจน
มันมีตัวยิงพี่
บอกว่ามันต้องมีคนไปเข้าข้างหน้าปะ ไปเข้าข้างหลัง กะ ก็ลงบันไดด้วย
You have located a bomb.
บันไดมีบันไดมี
บอมนี่มีตัวหนึ่งพี่นัท
เล่นกล้องเล่นกล้องก่อนใครอ่ะเจนเออเจนเล่นกล้องก่อน
เฮ้ยใครโดนอะไรเออ
โดนมาโต
จบแล้วเจน
ใครจอดตรงนี้ได้บ้าง เจนจอดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ดีมัน
จอดไม่ได้มันมีตัวยิงพี่
ตัวยิงต้องแค่ทางไอ้
เจน เอากล้องมาดูตรงได้
บันไดมีแคปไอ้ก้ากำลังลงมา
15 seconds left.
ก้าไอ้เหี้ยจะหมดเวลา
แคปแตก
แคปเออไป
10 seconds.
ฟิวอยู่นี่ฟิวอยู่นี่
ไอ้เหี้ยวิจิวใต้ดิน
ฟิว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 
5 seconds remaining.
แพ นได้ปะ
แพน
The defuser is no longer in your possession.
แพ้เลย ว่ะ
The time limit has been reached.
เออ4-0เลยว่ะ
มันหนักอะ
ภาพจำปะเนี่ย
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
เราทำเขา อะไรอ่ะเขาว่าเราเหรอ
มิส
ที่แรงหรืออะไรแบบนี้เหรอ
ดูแรงมันเดี๋ยวดูแรงมันถ้าแรงแม่งแบบ ไอ้นี่นะ
ดูได้ด้วยเหรอ
นี่ไง
แมงโกคน
นี่ไง
โอ้โห ไม่แต่ว่า
งานคู่ฝั่ง
ไอ้
มันก็ไม่
กูจะบอกให้นะ report เพื่อน hack ทั้งตี้ จะบอกให้ hack ทั้งตี้
แล้ว
เพราะว่าตัวสุดท้ายอะกูจำได้ว่า rank มันเลเวลมันน้อยมาก
ตัวท้ายไม่ได้ยิงไหมเหรอตัวบนได้ยิง
แต่เลเวลมันน้อยมากแต่มันได้โกเว้ยเพื่อนมึงเข้าใจปะ
มันอาจจะเอาตัวไก่อะไรมาเล่นก็ได้
มัน hack ไม่มีทางไก่แน่นอน ไม่มีทางไก่แน่นอน
แต่ว่ามันรู้แปลกๆจริงๆก็ report ไปเถอะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP ที่8นะครับผมซึ่งผมเจอ hack นะครับผมเมื่อกี้เนี่ย <sighs> เจอ hack ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแพ้4ชนะ4แล้วเจอกัน EP ที่9 See you again.